เสร็จแล้วนะครับ ก็ นี่ครับ
รอเสิร์ฟครับ
รสชาติเป็นไงบ้าง
ครับคลิปนี้ก็ จะมาทำกับข้าวนะครับ ก็จะเป็น ก้อยนะครับ อาหารของอีสานนี่แหละครับ ก็จะเป็นพวก ก้อยขมซกเล็ก ขั้นตอนที่หนึ่งก็ตอนนี้ก็ไปหาซื้อเนื้อมาแล้วครับ เนื้อก็ แดงๆนะครับ กล้องซูมครับ ซูมครับ ซูมครับ กล้องซูม ซูม โอเคครับ
ซูมใกล้ๆ
นี่ไปเอามาอยู่
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ซื้อมา
เดี๋ยวบอกว่าไปเก็บของป่าลั่น
โอเค
ข้าวเหรอบ่ เดินจะเค
มาแล้ว
อันนี้สักผ้าเด้
ว่า มีอะไร
สวัสดีลุงย่อง คือบ่แม่เนี่ยเมื่อคืนนี่ คือบ่แม่แต่เมื่อคืน เอา ย่านคือสมบัติผล
ได้แล้วนะครับ
เอาที่ละ พอตัวว่านยังเสายังไม่เลย
นี่ครับ
ไม่ว่าน
จุดเด็ดอยู่ตรงนี้
นี่ครับก็ ใส่เลือดไปนะครับ
เอาแขนหรือร้อยน้ำ
ได้หมด
ผู้ใดเอากับเขาลง
แช่ไว้ก่อน
ฮะ
ดูเลยล่ะ
มันยิ้มเหรอวะ
ปวดตัวดีแต่ว่าอย่าดูดูมันถูออก
ก็เกรดเราก็เท่าเดิมนะ 3.5 เหมือนเดิมแต่อังกฤษเพิ่มมาเป็น
ฮะ
4.0 แล้วนะ
ไม่อย่าดูดูมันถูออก
ไข่ด้วยสิ กินปลาไข่
ปลาเดี๋ยวไข่ปลาต้องเป็นปลานิล
เออ
ปลาต้องเป็นปลานิลแล้วก็ ปลานิลกับปลาทับทิม
ทำไมก็พูดดังเลยวะ
ต้องหูก่อนทุกขัดทุกอย่าง
หูเปียผสม
ทำให้สูงต้องทำให้สูง
ย่านบ่ขมก็เลยใส่ดีไปนำ
ได้ยังคะ
ปาโต้
อืม
ถูกแล้วกันนะแม่
นั่นแหละเอาใส่ทีละอัน
เบิดควันแล้วบ่
มือประคองด้วยลูก มือประคองประคองแล้วใส่ เนี่ยคิดไว้เอาหาไปคุ้มเลย หาไปคุ้มปั๊บเนี่ยคิดรถ มันเหมือนมันหลง
ขั้นตอนทำแจ่วขม
ผมนั่น ใหญ่ไม่ใช่หันเดียว ไม่เกี่ยว
เอาไปก่อน
ติดแล้ว
เอาไปเก็บไปเก็บ
ไม่หนูจะมาแซะข้าวเหนียว
แค่อะไรอีกอ่ะ
แกะยังไม่หมดใช่ไหม
แค่หมด
ก็ป้าบอกว่าอย่าให้ข้าวเหนียว
ลุกละนะ
ก็ป้าไม่ทาน
วันนี้เราเรียกว่าน้องเมาแค่ละ
อะไรอ่ะ
เกี่ยวละเกี่ยวละ
เป็นอะไรอ่ะ
ก็ป้าไม่ทำ
โรค มันเคย มันเป็น
400 300แต่หนูไปที่อะไรอะไรแต่เราพูดอะไร ไม่ใช่แค่หนูเพื่อนหนูก็รู้สึก
พริกเผ็ดดิ
กดหัวมันไปกดเสียทำไม ก็กดปูนเทลงหัว
ไม่เอา
นี่มันเต็มเลย
อร่อย ตรงนี้
แต่ส่วนมันใส่ดีไปดีมันเต็ม
ว่าไม่อัน
อย่ามาห้วย
กลัวไปเคาะแล้ว
อย่ามาห้วย
ติดเราไปคอก็ได้
ทำไมหนูจะขอทุกอย่างไม่ได้หรือไง
หันติดเราไปคอก็ได้
ที่นี่เข้าไปเอาดิ
คอกระหักหรอเออหักหรอเลยนะ
ลงแล้ว
ก็มีแค่เกี่ยว
ตำกำลังตำข้าวคั่วน่ะ
ทำใหม่ๆสดๆทั้งนั้นเลย
ได้แล้ว
ตำข้าวคั่วเสร็จลาบวัว
ไม่ปกติหนูอยากเลี้ยงแมวไม่เห็นจะอนุญาตเลย
ติดที่ได้ไหม
เลี้ยงมารีโมทอะไรดี หนูไม่แน่ใจว่ามันจะทานได้ไหมแต่ถ้าทานได้จะเอาไปวางตรงไหน โทรศัพท์ป้าอ๋ออยู่นู่น เว้าว เว้าว
หายเลย
ผ่านไหม หรือผ่านไปแล้วผ่านไปเลย
โอเค
เดี๋ยวไม่ทันไม่ได้ไปซื้อเหล้ากิน
ครับก็เสร็จแล้วนะครับก็มา ลองชิมแร่นะครับร้อยขนาดไหนนะครับ ไม่เพื่อไม่เป็นเสียการเวลานะครับ ก็ ผมจะกินเลยนะครับ
กินพักไว้กินจาน
นี่ครับ
กินสบาย
นี่ครับ
คืออมหอนเลยจังมัน
มา
หมดเลยมือเดียว
นั่นเตาโคกมา
ดีอะ
คือบัวสอนให้ค่ะ
ว่ากันไม่จบหาไม่กล้าเขายัง
ยังไงก็ได้ เพิ่นเอาปลาไม่ได้ใส่กัน
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe
ข้าวญี่ปุ่น
กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
คุณมีพ่อ
คุณกล้าหน่อยกล้า